สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ เล็กเข้ามาเล็กเข้ามาในช่วงนี้ นะฮะใครไม่เคยเห็นเมียงูเมียงูครับเมียงูตัวเป็นๆตัวยาวเท่าแขนคนครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอย่าลบหลู่ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอย่าลบหลู่ ใครไม่เชื่อนะครับอย่าลบหลู่แล้วกันครับใครมีของสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษใครที่มีของนะครับอย่ากลั่นแกล้งกันพี่น้องครับ ใครไม่ค่อยมีโชคมีลาภเล็กเข้ามาครับเล็กเข้ามา อ่ะเดินเข้ามาลูกเดินเข้ามาเดินเข้ามาเออติดติดเชือกเลยลูกติดติดเชือกเลย เออ อีกสักครู่นะฮะเราจะปล่อยงูจงอาง งูจงอางงูจงอางนะฮะงูจงอางแผ่แม่แบ้แม่เบี้ยครับแผ่แม่เบี้ยนะฮะสูงเท่าคนครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะใครไม่เคยเจอเจองูจงอางเข้ามาครับเข้ามาพี่น้องครับใครไม่ค่อยมีโชคไม่มีลาภผัวไม่รักผัวไม่หลงเมียไม่รักเมียไม่หลงนะฮะมาครับมาฮะเอาขี้เปียกผมไปใช้ขี้เปียกไปแปะปากพูดกับเมียพูดกับผัวรับรองครับหัวหลงตายหลงชอบนะฮะรักไม่มีวันเลิกนะฮะพี่ไม่มีวันหยุดครับ สาธุสาธุสาธุพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังสังฆังรัตนานังสาธุสาธุ เตือนลึกเตือนลึก เมียเอ้ย เมียเอ้ย ตื่นหรือยังลึก ตื่น
ไปแล้ว